สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladypunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องอังคารคลุมโปง Extreme ตอนที่ หก ตอนสาวข้างห้อง เริ่มเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเบิร์ดกำลังขนของมาพักอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจะเดินเข้าไป จู่ๆ เบิร์ดก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งตกลงมาตรงหน้า เบิร์ดตกใจจนแทบจะช็อก พิกกี้ที่มาส่งเบิร์ดก็ถามว่าเป็นอะไร แต่แล้วหญิงสาวคนนั้นก็หายไป ไม่มีใครตกลงมาอย่างที่เบิร์ดเห็น เมื่อขึ้นมาถึงที่ห้อง พิกกี้ก็ทักเบิร์ดว่าทำไมไม่หาห้องที่มันดีๆกว่านี้ มึงอยู่ได้ใช่ไหม เบิร์ดก็บอกว่าได้ดิ หรือมีให้ยืมสักแสนไหมล่ะ ซึ่งเบิร์ดเนี่ยเคยติดเงินพิกกี้มาแล้ว พิกกี้ก็บอกว่าก่อนจะยืมอีกหนึ่งแสนเนี่ย มึงช่วยเคลียร์ของเก่าให้ครบก่อนไหม คุยกันไปสักพักแม่เบิร์ดก็โทรมาหา แต่เบิร์ดไม่ยอมรับสาย พอทะเลาะกับแม่อยู่ พิกกี้ก็บอกว่าให้รับสายแกได้แล้วมั้ง แต่เบิร์ดก็ไม่สนใจ เขาลุกไปเก็บกระเป๋าที่วางอยู่หน้าห้อง และในตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งกำลังไขกุญแจเข้าห้องพอดี เบิร์ดรีบเก็บกระเป๋าเข้ามาในห้อง และเขียนโน้ตเพื่อทักทายสาวคนนั้น พิกกี้ถามเบิร์ดว่ามึงออกจากงานประจำมาเทรดเต็มตัวแบบนี้มันจะดีหรอ ทำไมไม่ทำงานไปด้วยแล้วก็เทรดไปด้วย เบิร์ดก็บอกว่าพี่ไม่เข้าใจพนักงานประจำอย่างผมหรอก ก่อนจะออกผมศึกษามาเป็นปีแล้ว ซึ่งเบิร์ดเนี่ยไม่ชอบทำงานประจำสักเท่าไหร่ เพราะต้องคอยทำตามกฎบริษัทนู่นนี่ ทำงานงกๆไปวันๆ พี่กี้ก็บอกว่าเขาเข้าใจ แต่แค่อยากจะถามให้ชัวร์ว่าเบิร์ดจะอยู่ได้ใช่ไหม เบิร์ดก็บอกว่าอยู่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องห้องข้างๆช่วยดูแล จากนั้นเบิร์ดก็ไปส่งพี่กี้กลับบ้าน เขาได้แปะโน้ตทักทายสาวข้างห้องไว้ที่หน้าประตู แต่ไปไม่ถึงหนึ่งนาที หลังจากที่ส่งพี่กี้เสร็จ กระดาษโน้ตนั้นก็หายไป เบิร์ดรู้สึกแปลกใจมาก แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร หลังจากที่กลับเข้าห้องไป เบิร์ดก็มีท่าทางแปลกๆ มือไม้สั่นเหมือนของขาด จากนั้นเขาก็หยิบผงสีขาวขึ้นมาดม จนทำให้เขาเกิดภาพหลอนๆ เบิร์ดเห็นหญิงสาวคนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องของเขา เมื่อเบิร์ดได้สติ เขาก็รีบวิ่งไปดูที่ห้องน้ำ แต่ก็ไม่เจอใคร พอเดินกลับมา เขาเจอกระดาษโน้ตตกอยู่ที่พื้น ในนั้นเขียนเอาไว้ว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตามคนมาช่วย อยู่เฉยๆ เดี๋ยวก็หยุดเอง อย่าออกจากห้องหลังเที่ยงคืน ถ้ามีคนมาเคาะเรียก หรือเดินอยู่หน้าห้อง ห้ามตอบรับ ห้ามออกมาเด็ดขาด ปิดไฟปิดทุกอย่างที่มีเสียง เบิร์ดรีบโทรไปถามพี่กี้ ว่าตอนขนของเข้ามา พี่เห็นโน้ตอะไรบ้างไหม พี่กี้ก็บอกว่าไม่เห็นมี เบิร์ดก็บอกกับพี่กี้ว่า ชัดเลย สาวคนนั้นเป็นเด็กเสี่ยชัวร์น้องตอบโน้ตผมมาแล้ว แต่แปลกมากที่เขียนมาแบบนี้ พี่กี้ก็แนะนำว่าให้ทำตามที่เขาเขียนไปก่อน เวลาเที่ยงคืน ขณะที่เบิร์ดกำลังดูหุ้นอยู่ จู่ๆก็มีเสียงร้องและเสียงตึ้งตั้งดังขึ้นเบิร์ดเลยใส่หูฟังแต่มันก็ทำให้เขาไม่มีสมาธิเบิร์ดเลยมาผ่อนคลายที่ระเบียงและได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นเบิร์ดแอบดูและเห็นสาวสวยคนนั้นกำลังเล่นสนุกอยู่บนเตียงกับผู้ชายในจังหวะที่แอบดูเบิร์ดก็ดันลื่นกับราวทำให้สาวคนนั้นจ้องมองมาที่เบิร์ดด้วยสายตาแปลกๆเบิร์ดตกใจมากและรีบวิ่งกลับเข้าห้องไปแต่แล้วก็มีเสียงทุบประตูดังลั่นแถมมีเงาคนเดินไปเดินมาเหมือนที่กระดาษโน้ตเขียนเอาไว้เบิร์ดดูที่ตาแมวจู่ๆก็มีมือโผล่ขึ้นมาเบิร์ดรู้สึกกลัวมากเขารีบวิ่งไปปิดไฟและกลับไปดูที่ตาแมวอีกทีแต่ก็ไม่เจอใครเบิร์ดกลับมานอนที่เตียงแล้วก็เผลอหลับไปเช้าตื่นขึ้นมาเบิร์ดจะออกไปหาซื้ออะไรมากินเขาเห็นว่าประตูห้องสาวสวยคนนั้นถูกล็อกเอาไว้ด้วยโซ่เบิร์ดได้ลองเคาะเรียกดูจู่ๆประตูก็เด้งออกมาแล้วสาวสวยก็โผล่หน้ามามองเบิร์ดก่อนจะปิดประตูใส่เบิร์ดเห็นท่าไม่ดีเขาเลยรีบวิ่งไปบอกยามว่าห้องข้างๆผมมีคนถูกขังเอาไว้ห้องสี่ศูนย์หกผมอยู่ห้องสี่ศูนย์เจ็ดยามก็บอกว่าห้องสี่ศูนย์หกเจ้าของห้องย้ายออกไปหลายปีแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเบิร์ดโมโหมากที่ยามไม่ยอมช่วยอะไรเขาเลยปีนไปที่ระเบียงของสาวคนนั้นและใช้เหล็กงัดหน้าต่างเพื่อเข้าไปช่วยแต่พอเข้าไปได้เบิร์ดกลับเห็นว่าห้องของเธอเหมือนกับห้องของเขาเลยและยังเจอตัวเองนั่งอยู่ในห้องน้ำจากนั้นเหมือนเบิร์ดจะได้สติเขารีบล้างหน้าล้างตาสักพักพี่กี้ก็โทรมาเบิร์ดเลยถ่ายรูปโน้ตไปให้ดูและบอกว่าผู้หญิงห้องข้างๆน่าจะถูกขังว่ะพี่พอผมไปบอกยามยามก็เงียบไม่ยอมช่วยพี่กี้ก็เลยจะช่วยสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเบิร์ดก็บอกต่ออีกว่าคืนนี้ผมจะออกไปทำงานข้างนอกก่อนเที่ยงคืนตกดึกเวลาห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนเบิร์ดรีบเดินออกไปข้างนอกขณะที่ประตูห้องสี่ศูนย์หกยังล็อกด้วยโซ่อยู่พอไปถึงที่หน้าลิฟต์พี่กี้ก็โทรมาหาเบิร์ดแต่เบิร์ดนั้นลืมโทรศัพท์เอาไว้ในห้องเขาตัดสินใจวิ่งกลับไปเอาแต่ในตอนนั้นโซ่ที่ล็อกเอาไว้ก็หายไปพอเบิร์ดเข้ามาเอาโทรศัพท์ประตูห้องของเขาก็ปิดเองเบิร์ดรับสายพี่กี้แต่ก็โดนพี่กี้โวยวายใส่พอรู้ความจริงจากแม่ของเบิร์ดว่าเบิร์ดไม่ได้ลาออกจากงานแต่เขาถูกไล่ออกเพราะติดยาเงินที่ยืมไปก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรส่วนผู้หญิงข้างห้องก็คงจะหลอนไปเองเบิร์ดได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากเขาบอกว่ากูรู้ว่าอะไรคือหลอนอะไรคือความจริงถ้ามึงไม่อยากช่วยก็ไปไกลๆเลยพี่กี้ก็บอกว่าพรุ่งนี้กูนัดเจอพี่เจ้าของห้องข้างๆมึงเอาไว้แล้วเดี๋ยวได้รู้แน่ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงหลังจากที่วางสายไปเบิร์ดก็ดมผงสีขาวอย่างบ้าคลั่งและเปิดประตูออกจากห้องไปเขาเห็นประตูห้องสี่ศูนย์หกเปิดอยู่พอมองเข้าไปก็เจอกับสาวสวยคนนั้นขณะที่เบิร์ดกำลังจะเดินหนีไปสาวสวยคนนั้นก็เดินออกมาและพูดกับเบิร์ดว่าจะไม่อยู่ด้วยกันก่อนหรอก่อนจะเปิดประตูห้องเบิร์ดแล้วเดินเข้าไป และภาพก็ตัดมาที่เบิร์ดสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าประตูทางนิติบุคคลได้แจ้งผู้พักอาศัยว่าเกิดเหตุขัดข้องภายในอาคารขอให้ผู้พักทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยกรุณาอย่าหาต้นทางของกลิ่นหรือความร้อนที่เกิดขึ้นขอให้อยู่แต่ในห้องพักเท่านั้นแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันเสียงจากเสียงดังระดับอันตรายระบบประปามีความผิดปกติห้ามสัมผัสหรือดื่มน้ำเด็ดขาดและถ้าพบคนอื่นภายในห้องอย่าทักหรือสบตาสุดท้ายหากไม่ได้รับแจ้งว่าเหตุการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติกรุณาอย่าออกจากห้องเด็ดขาดพออ่านจบเบิร์ดพยายามจะพังประตูออกไปแต่ประตูมันก็เปิดไม่ออกเบิร์ดเลยไปตะโกนขอความช่วยเหลือที่ระเบียงหลังบ้านแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเขาเลยเบิร์ดเดินกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งกลับพบว่าเป็นตอนกลางคืนตัดมาที่พิกกี้ที่มาอพาร์ตเมนต์ที่เบิร์ดอยู่เขาได้มาคุยกับเจ้าของห้อง สี่ศูนย์หก และได้รู้ความจริงว่าเมื่อหลายปีก่อนพี่เขาอาศัยอยู่กับแฟนสองคนในห้อง สี่ศูนย์หก และวันหนึ่งขณะที่แฟนเขาไปทำงานเขาก็ได้เจอกับสาวสวยคนนั้นเธอพักอยู่ที่ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ห้องข้างๆกันเขาเจอเธอครั้งแรกก็แอบปิ๊งเลยทำให้หลังจากวันนั้นทั้งสองก็แอบมาเล่นจ้ำจี้กันตลอดตอนที่แฟนของเขาไม่อยู่และทุกครั้งสาวสวยคนนั้นจะกลับห้องของเธอก่อนเที่ยงคืนแต่ทำแบบนี้อยู่ได้ไม่นานแฟนของเขาก็จับได้เขาเขียนโน้ตแบบเดียวกับที่เบิร์ดได้ไปสอดไว้ในห้องของสาวสวยคนนั้นทุกวันแฟนของเขาจะมาทุบห้องของเธอเขาสัญญากับสาวสวยคนนั้นว่าจะเลิกกับแฟนแต่สุดท้ายเขาก็เลือกแฟนและย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ไปแล้วหลังจากนั้นได้ไม่นานเขาก็ได้รู้ข่าวว่าสาวสวยคนนั้นโดดลงมาจากระเบียงพี่กี้ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหาเบิร์ดทางด้านของเบิร์ดที่พยายามจะงัดห้องหนีเขารู้สึกร้อนๆและเห็นภาพตัวเองนอนตักผีสาวสวยคนนั้นตัดมาอีกฝั่งของพี่กี้เขาขอข้างๆโลงศพและขอโทษเบิร์ดซึ่งในตอนนี้เบิร์ดได้ตายไปแล้วขณะที่พระสวดอยู่เบิร์ดก็ยังคงไม่รู้ตัวเขารีบหาอะไรมาปิดหูสักพักแม่ของเบิร์ดก็เดินร้องไห้เข้ามาในห้องเธอมารับเบิร์ดให้กลับบ้านหลังจากที่แม่เดินออกจากห้องไปเบิร์ดก็รีบวิ่งตามไปเปิดประตูทางฝั่งของแม่ก็เห็นแค่ว่าประตูมันเปิดออกมาเองแต่ไม่เห็นใครในตอนนั้นเบิร์ดก็ได้รู้ตัวว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจจู่ๆสาวสวยก็โผล่ออกมาแล้วบอกว่าจะไม่อยู่ด้วยกันก่อนหรอแล้วเบิร์ดก็เห็นว่าตัวเองในวันนั้นได้เดินตามสาวสวยคนนั้นไปและโดดระเบียงไปพร้อมกันจากนั้นห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ก็ปล่อยเช่าอีกครั้งแล้วหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันตอนหน้าบ๊ายบาย